สวัสดีครับ ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ คือเก่าคือเดิมครับ ก็จะมากรีดครับ มื้อใดว่างๆ บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็อาจจะลงหลายแน่ นี่คือสาเหตุนะครับเด้อ กรีดแล้วเฮ็ดกิ่งหักครับ เนี่ย เสียโอกาสไปเลย แทนที่จะได้โชว์นี่ครับนี่ เสียโอกาสไปเลย กิ่งหัก แต่ว่าถามว่ามันพอเฮาปล่อยไว้ละยาวหลายก็บ่ดีเด้ ต้องกรีดออกเด้ครับนี่ กรีดออก แต่ผมก็สิแต่งไอ้ที่ว่านี่ออกจักหน่อยให้ดูดี แล้วก็กรีดแล้วก็ดัดโน้มนะ เสียดายที่กิ่งมันอาจจะครบ กลายเป็นบ่ครบไปเลย อ่ะ บ่เป็นหยัง ว่าแต่มันบ่ตายครับผม เริ่มกันเลยครับ จับให้มันครับ เพราะว่ามันโยกได้ครับผม นี่ครับ ออกได้ นี่ครับ ค่อยๆ กรีด มันจะเป็นชั้น เป็นขั้นบันไดครับผม เป็นขั้นบันได เบิ่งใกล้ๆ เห็นครับ เป็นขั้นบันไดอยู่ เราต้องค่อยๆ ตัวนี้ เราแต่งมาจั่งซี้ แต่งโค้งมาจั่งซี้ครับผม แต่งโค้งมาจั่งซี้เลย นี่ เราค่อยแกะออกครับ นี่ แกะออกจั่งซี้ ก็ตัดออกจั่งซี้ครับ ตัวนี้เราก็ต้องแต่ง เฮาบ่เอาตรงลงเด้ เราต้องเอาแต่งมาพี้ครับ นี่ครับ พอแต่งได้แล้ว เราก็ค่อยกรีดยาวลงมาครับ นี่ครับ นี่เลย จั่งซี้เลยครับ ทางนี้ถือว่าเสร็จสิ้นครับ เอามาเบิ่งทางนี้กันครับ นี่ ที่ต้องแต่งก็คือตัวนี้ครับ นี่ ใหญ่ๆ นี่ครับผม นี่ครับ ที่ต้องแต่งคือตัวนี้ครับ จับมีดให้มันๆ นะครับ เดี๋ยวมันพลาดอีกได้ครับผม พยายามอย่าให้พลาด พลาดคือเสียโอกาสไปเลยครับ ที่จริงอ่ะ ผมได้โชว์แล้วเด้ กิ่งฝั่งนี่ พอดีมันพลาดหักไปนะครับผม ที่เขาก็ต้องเอาออกให้เขาครับ นี่ นี่ครับ เพื่อความเรียบร้อยครับ ที่นี่คือไฮไลท์สำคัญคืออยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ อันที่เราจะเอาออกครับ คือเก่าครับ ลากลงมาครับ เขาจะเฝ้าดึงนะครับเฮ็ดฝั่งนี้แล้วก็ต้องมาเฮ็ดฝั่งนี้อีกก่อนครับเขาก็จะดึงออกได้ครับ แล้วแต่ มีดเท่าที่เขาหน้างานได้จังไดครับ อันนี้เขาได้ลักษณะนี้เขาก็เอาลักษณะนี้ครับ นี่คือกรีดแล้วทั้งสองฝั่งแล้วครับนี่ กรีดแล้วทั้งสองฝั่งแล้วเขาก็เอาออกจังซี่เลยครับเขาก็ประเมินเบิ่งว่าอ่อนไปบ่กันอ่อนไปมันสิหักเด้ครับนี่ เอาขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับแต่บ่ทันออกครับจังซี่ครับนี่ แน่นกว่าเก่าขึ้นมาอีกเขาสิต่อยรัดประคองต้นไว้ครับ ตัดก็ต้องระวังครับเดี๋ยวไปโดนครับ นี่ ที่นี่ กรีดแล้วเขาก็บ่แม่นว่าสิแล้วเลยเด้ครับ เขาต้องซอยเขาครับ นี่ครับคือการซอยให้เขาโน้มลงครับ ค่อยๆครับ บ่ได้แล้วพลาดไปก็จังซี่ครับนี่ แทนที่จะได้โชว์ให้ครบลักครบข้างแล้ว พลาดไปหักครับ ดัดทุกกิ่งครับค่อยๆดัดครับดัดได้ดัดครับผม นี่ครับ นี่เลยนี่ครับ อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นครับนี่ต้นนี้นี่ เขียง กรีดเปิดยอดครับ นี่ครับเลี้ยงทั้งลูกครับ แต่ที่จริงอ่ะ การเลี้ยงทั้งลูกโอกาสรอดมันหลาย หลายกว่าที่เฮาปอกแล้วคัดเคลือบเงาไว้ครับ ถ้าปอกแล้วเคลือบเงาไว้ อากาศร้อนแน่ยังแน่ก็จะระเบิดนะครับผม ถ้าเลี้ยงทั้งลูกโอกาสรอดหลายแต่ว่าถามว่าคนนิยมบ่ทั้งลูก ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า 60-50 ครับ 60นี่สิบ่ค่อยนิยมครับ จะได้เป็นโชคกะล่ามากกว่าครับผม โชคกะล่ามากกว่าเขาอยากได้แบบนั้นครับ นี่ครับ ตัวนี้เสร็จสิ้นครับผม เดี๋ยวผมจะกรีดให้เบิ่งต่ออีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ถือว่าแล้วครับผม คล้ายๆกันครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ เลี้ยงเอารากด้วยเปลือกครับ ขอโทษครับเลี้ยงเอารากด้วยขวดครับ เอาขวดสวมราก เลี้ยงที่แรกเลี้ยงน้ำแล้วก็มาเลี้ยงดิน เอารากลงในขวดลงในดินมีดินแล้วก็เลี้ยงไว้ บาดนี้ก็ยกมาใส่กระถางนี่เป็นรูปที่ผมตัดขวดออกครับนี่ตัดขวดออก ผมยกรากไว้แล้ว กะผมมีอย่างก็สิมากรีดคือเก่าครับทำความสะอาดคือเก่าครับ นี่ครับทำความสะอาดคือเก่าเลยง่ายๆครับผม นี่ครับ มันง่ายหน่อยเดียวเองครับ บ่ได้ยากเลยครับนี่ แต่งออกจั่งซี้ครับ เฮาก็หมุนตามทิศทางของเขาครับ จั่งซี้ จั่งซี้ เฮาก็ลากมีดลงจั่งซี้เลยครับนี่ นี่ครับ ลากมาบรรจบกันครับ ลากมาบรรจบกันก็หยิบออกเลยครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นกิ่งนี่ผมจะเอาออกครับ แต่มื้อนี้ยังครับ ให้เขาเบิ่ง หรือสิเอาออกมื้อนี้เลย น่าจะเอาออกมื้อนี้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวผม ก่อนที่เอาข้างในออก ตัวนี้ จะได้กิ่งที่เอาออกอยู่แล้วครับ ผมจัดก็เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกแล้วเรียบร้อยครับ ทีนี้ในเมื่อมีตัวนี้เฮาก็ค่อยๆ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกจั่งซี้เองครับ ออกเองเลยครับ บ่ต้องไป ลากลงมา นี่ครับ ตัวในเฮาก็กรีดจั่งซี้ เอามีดแหย่จั่งซี้เลย เฮาก็กลับทางครับ เฮาอย่าไปเอาออก อย่าไปกรีดแล้ว ฝั่งเดียวแล้วออกได้เลยครับ ออกได้ แต่ว่ามันสิเป็นการทรมานเกินไปครับผม นี่ครับ เอาออกที่ นี่ เสร็จสิ้นเรียบร้อย เฮาก็บ่ทันเอาออกเลยครับ ดัดซะก่อนครับ ดัดโน้มลงซะก่อนครับ ดัดไปให้ได้หลายที่สุดไปดีครับ นี่มันเป็นผึ้งใบกิ่ง เพิ่งเริ่มจากซุมหมู่นี้ครับ นี่ยังผึ้งยังบ่หลาย ยังบ่กิ่งครับ ที่นี่ตรงสำคัญที่ว่าเฮาต้องคือบักพร้าวบอนไซเฮาตกแต่งต้องคือตัวนี้เลยครับ ครับ ยาวเลย ปื๊ด นี่สิเลย คือกันครับ เดี๋ยวบ่เห็นแต่ก็คือกันครับ นี่ครับ พอเราไอ้กรีดรอบเบิดแล้ว เฮามาประเมินเบิ่งว่าเฮาสิเอาออกทางใดได้ หรือสิซอยออก หรือสิดึงออกครับ นี่ครับ ผมใส่วิธีดึงออกแบบนี้ครับ ดึงลงมาให้สุดจังซี่ครับ นี่ครับ เฮาก็ตัดเลยครับบาดนี้ นี่ก็ผมตัดเลยครับ ที่เหลือทางมันรอบหน้าครับ เป็นรอบหน้าไป นี่ครับ นี่เลย ตัดจังซี่ครับ นี่ครับ ตัดจังซี่เลยเหรอครับ นี่ เสร็จสิ้นไปครับ นี่ต้นที่สองครับ นี่ครับ อ่ะ โอเคเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วสวยงามถูกอกถูกใจพอใจ กำลังใจที่ดีก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวนะครับสวัสดีครับ